ครัวคือมีความสุขที่อยากจะกระทำเอง มีความสุขที่อยากจะ ไปช่วยห้องพระเองไปช่วยงาน นะครับจังหวัดไหนโกโลกเชียงใหม่สมัยก่อนลุยไปเลยมันมีความสุขที่อยากจะทำเอง มันจึงรู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำ
มัน
ครับเชิญครับ
ครับมันก็เหมือนกับการเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น มันก็คือจะเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้คำว่าฝืนมาอดทนอะไรใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอนงดงามงดงามสาธุ เรียบง่ายแค่นั้น คือกลับไปเป็นจิตเด็กที่แม่พระแม่กวนอิมอุ้มเด็กใช่ไหมครับ กลับไปสู่จิตเด็กเด็กเขาทำอะไรเขาเล่นเขาสนุกเขาสุขที่อยากจะเล่นเอง แต่แล้วเขาเปลี่ยนคือสุขที่อยากจะโปรดสุขที่อยากจะทำครัวเจเองสุขที่อยากจะช่วยคนเอง เมื่อสุขที่อยากจะทำเอง อยากจะกินเอง มันไม่มีข้อแม้ เราจะไหลลื่นเป็นสิ่งธรรมชาติ เห็นไหมครับ มันจะไหลลื่นเป็นสิ่งธรรมชาติเลยว่าโอ้ ก็ฉันอยากทำเองอ่ะไม่ต้องมีเหตุผล จบเลย ดังนั้นทั้งชีวิตของเราล่ะครับเราเข้าไปเป็น หน้าที่ธรรมะแปลว่าหน้าที่ นะครับถ้าหน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของแม่ครัวไม่จำเป็นต้องเปิด ตำราแล้วแน่นอนเริ่มแรกต้องฝึกถีบจักรยาน แต่พอคล่องแล้วความเป็นแม่ครัวอย่าง อัตโนมัติ มันจะกลายเป็นศีลปกติ โยนทุกอย่างลงหม้อมันก็จะอร่อยเอง เห็นไหมครับมันจะไหลลื่นความเป็นแค่นั้นเอง ตาตา ประมาณนี้ครับผมดังนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยการทำแบบไม่ทำ มันจะรู้สึกว่าไม่ได้หวังผลที่จะเอา จริงอยู่เราหวังผลให้เขาตื่นรู้มันมีความหวังอยู่ แม้จะหวังละเอียดหวังเอานิพพานหวังเอาการบรรลุ นะครับหวังให้เขาตื่น มันจะมีการขับทะยานออกไป และความหวังนั้น จะกลายเป็นบุญ บุญคือการตอบสนองกรรมดีคืนกลับมันไม่หมดจด แต่ถ้าเราทำทิ้งทำขว้างทำแค่สุขแล้วก็ลืมสิ้นปิดทองหลังพระเหมือนพ่อหลวง ทุกอย่างมันจะหมดเจ็ดหมดจดเบ็ดเสร็จ นะครับ ที่เขาบอกว่า กงเต๋ออู่เลี่ยง บุญกุศลที่คณานับไม่ได้ ก็คือบุญกุศลที่ไม่เอากรอบ ถ้าคนใหม่ๆก็จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งให้เราใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่า ขัดตะเกียงได้คะแนนบุญ1บุญ เก็บที่นอนได้คะแนนบุญ1บุญ ชวนคนรักธรรมะได้คะแนนบุญ3บุญ คนใหม่ๆเขาก็ยังอยากได้บุญ เหมือนกันในห้องนี้ที่คุณเทพบอกว่าที่เรามารวมกันเนี่ยเพราะเราจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล อันนั้นเป็นระดับบุญละเอียดที่ดีงามของคน บำเพ็ญปฏิบัติทั่วไป แต่เราอยากได้สิ่งที่ละเอียดกว่านี้ไหม ที่มันเหนือบุญ นะครับ มีใครอยากร่วมพูดไหมเอ่ยนะอย่างคุณแหม่มถามตรงๆเหอะ ที่ทำอาหารเจทำครัวเนี่ยอยากได้บุญไหม
ไม่อยากค่ะเฉยๆค่ะ อยากให้คนทานเจค่ะ
จบ เห็นไหมคนที่ปฏิบัติบำเพ็ญมา10-20 ปีแล้วมันเลยคำว่าบุญแล้ว มันเลยคำว่าอยากเอาละเอาของละเอียดเอาอะไรฉันไม่สนใจละ ฉันแค่ทำมันสะอาดเบ็ดเสร็จหมดจด เห็นไหมครับคนใหม่เอาบุญไปล่อก่อน แต่คนเก่ามันคลายวางบุญละ คนใหม่ นะครับเอาบุญกุศลเอาคุณธรรม เอาถูกผิดเอาบุญบาปไปล่อ เธอต้องทำความดีนะไม่งั้นเธอจะตกนรก เอาบุญบาปเอาความกลัวไปล่อ แต่ผู้ที่เข้าแจ้งแล้วเนี่ย จะก้าวข้ามบุญบาป ก้าวข้ามถูกผิด นะก้าวข้ามนรกสวรรค์ไปเลย อันนี้แหละสำคัญ นะครับโอเควันนี้เอาพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวจะเจียงเคอร์ เดี๋ยวจะเข้าชั้นเจียงเคอร์เยอะไปไหน นะครับก็สรุปวันนี้คือ เปลี่ยนจากความอดทนอดกลั้นเปลี่ยนจากความพยายามขับเคี่ยวเปลี่ยนจากความเป็น ภารกิจ ให้เป็นวาระกิจ ให้สุขที่อยากจะกระทำเองเป็นรักไร้เงื่อนไขมหาเมตตา ไม่ใช่เมตตาเฉยๆมหาเมตตา นะครับจิตจะแผ่กว้างไร้กรอบที่จะเอาเมื่อไร้กรอบ มันก็เลยเป็นบุญกุศลที่คณานับบ่มีได้ เมื่อเราไม่ตั้งหวังตั้งเอาจะเอาอะไร ไม่เอาอะไรเลย ทำทิ้งทำขว้าง บุญกุศลก็มหาศาล ยิ่งกว่ามหา ครับขอบคุณคุณเทพครับที่มาร่วมกัน